ขยับเข้ามาเหมือนเป็นโอโซนอะไรนะตรงนั้นไปอัดอะไรนั่นนะยังไงก็ไม่รู้นะ นะครับนะรบกวนเข้ามาข้างในได้ไหมฮะ นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องชายผมร้องสักเพลงแล้วกันนะครับไม่เคยร้องเพลงที่ไหนเลยนะฮะไปลองที่นี่สักเพลงแล้วกันนะทุกคนน่าจะร้องได้ช่วยกันร้องแล้วกันนะครับนะช่วยกันร้องหน่อยนะ นะ ใจเย็นนะหนูใจเย็นๆลูก นะครับ วันนี้ใครโดน แฟนหลอกบ้างว่าแฟนอยู่บ้านนะแต่แฟนแม่งกลับหนีมา